เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศในส่วนหนึ่งขณะนี้เนี่ยร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนนะครับก็ยังคงลอยตัวพัดผ่านอยู่ทางภาคเหนือตอนบนภาคกลางบางครั้งมีอิทธิพลกับภาคตะวันออกเล็กน้อย ในส่วนของเวลานี้เนี่ยมันจะเกิดแรง ระหว่างความกดอากาศสูง ส่วนหนึ่งกับคือพูดกันง่ายๆว่าร่องพายุกับลมหนาวยังสู้กันครับเพราะฉะนั้นฝนฟ้าก็ยังคงตกอยู่กรณีที่ท่านได้รับข้อมูลว่ากลางเดือนตุลาคมไปแล้วนั้นจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วงโอกาสการออกดอกของไม้ผลของเราจะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแต่เราต้องฟังให้ละเอียดนิดนึงว่าสิ่งที่เขากำลังนำเสนอนั้นเป็นประเด็นของพื้นที่ในทางภาคเหนือตอนบนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าภาคตะวันออกเรานั้นจะต้องอาศัยระยะเวลาส่วนสำคัญคือ ร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนเนี่ยจะต้องได้รับแรงกดอย่างแรง แล้วดันลงไปสู่ภาคใต้ตอนล่างเราจึงจะหมดฝนแต่ถ้าร่องตรงนี้ยังพัดผ่านอยู่และยิ่งถ้าหากมีแรงกดเล็กน้อยร่องฝนหรือร่องความกดอากาศต่ำมาพาดอยู่ตรงตะวันออกเรายังคงมีสภาวะฝนตกต่อเนื่องดังนั้น คาดว่าในส่วนของประเด็นฝนจะเริ่มน้อยลงเมื่อไหร่ก็ช่วงหน้าจะเป็นปลายตุลาแต่ตรงนั้นให้เข้าใจครับว่า ความชื้นสูงสุด มีฝนตก มีความร้อนสูงสุดหรือมีความเข้มของแสงและก็มีความยาวนานโอกาสของไม้ผลที่ใบแก่ได้อายุก็จะแตกใบอ่อนส่วนของใบที่แตกมาแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นเรื่องของการที่ใบเขาเกิดพัฒนาตามสิ่งแวดล้อมหรือตามธรรมชาติ กลไกเทคนิคสำคัญที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วก็คือถ้าเราคุมใบแก่ได้ไม่ให้แตกใบอ่อนเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดอก ในส่วนของที่แตกมาแล้วเราก็ต้องเร่งรอบให้เขาได้รับความสมบูรณ์และแก่ให้เร็วใบจะต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับแต่ต้องมีความสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกได้ดังนั้นในส่วนของ2เทคนิคตรงนี้จึงเป็นส่วนที่เราก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลให้เห็นภาพ ประเด็นต่อมาครับคือจากสภาวะด้วยเทคนิคตรงนี้เนี่ยมีหลายสวนได้ดำเนินการพ่นสารคือให้สารก็คือสารทุเรียนก็คือฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซน ก็มีประเด็นข้อสงสัยแล้วก็คำถามครับว่าเราพ่นไปได้1ชั่วโมงฝนตกอย่างนี้เนี่ยเราต้องพ่นซ้ำไหม คือประเด็นนั้นผมก็ตอบยากครับแต่ว่าฐานข้อมูลจากการรวบรวมจากประสบการณ์บอกให้เรารู้ได้นะครับว่ากรณีของการที่เราพ่นไปยังไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยใบเขายังไม่แห้งสนิทใบ ยังไม่ดีพอประเด็นนี้น่าจะต้องเป็นประเด็นที่ตอบว่าเราอาจจะมีความจำเป็นต้องพ่นซ้ำ แต่ถ้าเป็น2ชั่วโมงแล้วใบแห้งสนิทแล้วและหลังจากนั้นฝนตก ซึ่งก็ตกไม่มากนักหรือตกอาจจะตกแต่ใบของเรานั้นแห้งแล้วประเด็นตรงนี้ ในหลายๆปีที่ผ่านมาก็เป็นคำถามครับก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นซ้ำ นั่นคือประเด็นคำตอบส่วนที่1แต่ส่วนที่2ถ้าหากว่าเรายังไม่สบายใจไม่แน่ใจ เราก็อาจมี มุมมองในลักษณะของการพ่นซ้ำใหม่ แต่ในการพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรอดูจังหวะดังนั้นการติดตามพยากรณ์อากาศจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าในการพ่นซ้ำนั้นเราลดอัตราลง ลดเท่าไหร่ หรือลดอย่างไรประเด็นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ท่านเข้าใจครับว่า ในหลักการสำคัญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของประสบการณ์เพราะว่าต้นที่ให้สารมาแล้วมากๆเขาอาจจะ มีความจำมีการบันทึก ดังนั้น อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นต้นสาวต้นที่มีอายุน้อยต้นที่เป็นต้นรุ่นใหม่ ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid สูงเราก็อาจจะมีความจำเป็นต้องซ้ำซึ่งในการซ้ำนั้นเราก็เข้าใจครับว่าในเดือน ตุลาคมเนี่ยอัตรามาตรฐานก็อยู่ที่ถ้าเป็นชนิด 10% 750 กรัมหรือ 750 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ถ้าเป็นชนิด 15% ก็อยู่ที่ 500 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตรแต่ถ้าเป็นชนิด 25% ก็อยู่ที่ 300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรอันนี้คือมาตรฐานแต่ว่าถ้าในกรณีเราจะตัดสินใจเพิ่มหรืออาจจะลดเนี่ยให้ดูจากฐานข้อมูลก็คือในส่วนของประวัติการใช้ของเราประสบการณ์ เราอาจจะลดลงมาได้ แต่อัตราก็ยังอยู่ในอัตราเกณฑ์มาตรฐานนะครับที่เราได้เคยนำเสนอไว้ วันนี้วันที่ 10 ครับพรุ่งนี้ไม่ลืมนะครับ กับการกำหนดการทอดกฐินของวัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ช่วงเวลา 11 นาฬิกาที่ศาลาพระอุโบสถ วัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ ในส่วนของ การสวดมนต์ในวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็นช่วงของกฐินครับ ก็ขอหยุดพักการสวดมนต์ในทุกวันอาทิตย์ออกไปเป็นระยะเวลา1เดือนถ้าเริ่มผมก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องเกษตรกรทราบต่อไป มาดูข่าวดีจากบริษัทเจียไตจำกัดนะครับกับรายการพิเศษในช่วงนี้เนื่องจากภาวะของการใช้ปัจจัยเนี่ยบริษัทเจียไตได้มีรายการพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากสเปนแล้วก็มีส่วนในการที่จะประหยัดหรือในการลดต้นทุนซึ่งเรามีงานวิจัยตรงนี้รองรับ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้แก่ปุ๋ยน้ำโกลเด้นอธิบายครับว่าในส่วนของปุ๋ยน้ำโกลเด้นนั้นไม่ใช่แค่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวเขาจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืช ผลิตภัณฑ์ที่2ครับก็คือฟลอคอปคอมบี เป็นกลุ่มอาหารเสริมครบสูตรซึ่งจะประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสและธาตุอื่นๆที่อยู่ในรูปของคีเลตฟลอคอป AL เป็นกลุ่มของธาตุอาหารที่สามารถจะไปเสริมการเจริญเติบโตและกระตุ้นให้พืชนั้นสร้างภูมิต้านทานต่อโรคพืชก็คือไฟโตอะแร็กซินไปกระตุ้นให้พืชสร้างไฟโตอะแร็กซินแล้วเขายังมีคุณสมบัติเป็นกรด ในลักษณะของ การควบคุมเชื้อราได้โดยตรง ซึ่งในส่วนของธาตุอาหารก็จะมีในเรื่องของแคลเซียมมีเหล็กมีสังกะสีมีแมงกานีสนะครับที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ของต้นท่านซื้อผลิตภัณฑ์ทั้ง ในส่วนของฟอร์คอปโกลเด้นอาหารเสริมคอมบีและฟอร์คอป AL จะมีการแถมปุ๋ยกาซ่า N หรือกาซ่า K เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยในรูปของผงสเปรย์ไดคุณสมบัติสามารถที่จะลายได้ดีระลายได้หมดนะครับก็จะมี รายการแถม1กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นกาซ่า N หรือกาซ่า K กาซ่า N ก็คือไนโตรเจนสูงครับกาซ่า K คือโพแทสเซียมสูงนอกจากนี้ในส่วนของยังมีสารเบริโตคือฟอร์นิคามิกขนาด250กรัม12กล่องแถม1กล่องรายการพิเศษนี้ท่านสามารถที่จะรับได้เลยนะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของวันนี้เป็นวันศุกร์ สาระของเราเป็นเรื่องของลำไยแต่เนื่องจากเรามีประเด็นเรื่องของการใช้สูตรปุ๋ยทางใบเนี่ยยังไม่จบครับตกค้างมาจากเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราฟังกันต่ออีกนิดนึงครับแล้วก็จะไปเข้าสู่สาระในเรื่องของลำไยต่อไป แต่ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระกันต่อจากเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของการใช้ปุ๋ยทางใบเกี่ยวกับการส่งเสริมการออกดอกของเงาะต่อได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่การกระตุ้นหรือทำให้ยอดมีการพัฒนาคือการชักนำให้ออกดอกซึ่งประกอบไปด้วยปุ๋ยที่เป็นสูตรตัวท้ายสูงอย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคโนแท็กซุปเปอร์เคหรือ73 34 62 36 บวกกับธาตุสังกะสีถ้าไม่มีธาตุสังกะสีเราเติมสังกะสีเข้าไปเพื่อให้สังกะสีไปกระตุ้นในการสร้างฮอร์โมนออกซินสาระความรู้เรายังไม่จบนะครับแต่เวลาของเราหมดก่อน นั่นคือปุ๋ยส่วนในด้านของพลังงาน จะเป็นสาหร่ายบวกกรดอะมิโน สาหร่ายบวกกรดอะมิโนหรือท่านจะใช้สารสกัดจากสาหร่ายร่วมกับอะมิโนนะครับ ขอให้ดูตรงนี้แล้วแต่ที่มีผลิตภัณฑ์ จะเป็นผลิตภัณฑ์ร่วมกันเสร็จเบ็ดเสร็จ อย่างเช่นเซเนกอน 2000 TK Booster หรือ Speed Boom หรือจะปีสาหร่ายต่างหากอะมิโนต่างหากก็นำมาใช้ เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3คืออะโทนิก กลุ่มที่4ก็คือแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนมีบทบาทและมีความจำเป็นในการย้ายพลังงานจากใบแก่ไปที่ยอด และในส่วนของอะโทนิกที่จะมาเสริมอีกตัวหนึ่งในกรณีการกระตุ้นก็คือฮอร์โมน NAA หรือ Naphthalenic Acid อย่างเช่นออกซิน ในอัตราที่เราใช้ก็คือแค่เพียงไม่เกิน 50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร อันนี้คือสูตรสำหรับการส่งเสริมการออกดอก ให้น้ำ1ครั้ง พ่นดึงดอก1ที หรือให้น้ำ2ครั้ง เราพ่นดึงดอก1ครั้งการพ่นปัจจัยดึงดอกต้องปฏิบัติหลังจากให้น้ำแล้ว นะครับนี่เป็นส่วนที่เป็น วิธีการจัดการกรณีของเงาะที่เป็นใบแก่ที่เราคุมป้องกันการแตกใบอ่อนไว้กับกรณีเงาะที่เป็นใบเพสลาดติดแก่แล้วเราไม่ได้ควบคุมก็สามารถที่จะดำเนินการส่งเสริมการออกดอกไปในพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ก็ทวนให้อีกครั้งนะครับว่า ปัจจัยที่ใช้ในการชักนำให้ออกดอกหรือส่งเสริมการออกดอกก็จะเป็นปุ๋ย สูตรตัวท้ายสูงเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคนูเทคซูเปอร์เคหรือสูตรจะเป็น 73 34 62 36 บวกธาตุสังกะสีตัวที่2ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนตัวที่3คืออะโทนิกตัวที่4คือแคลเซียมโบรอนและตัวที่5คือฮอร์โมน NAA เช่นออกซินเราดำเนินการพ่นนั้นเราก็จะใช้ 2-3 ครั้ง โดยการให้น้ำ1ครั้งในปริมาณที่มากแล้วก็พ่น1ครั้งหรือจะให้น้ำ2งวดแล้วดึงดอก1ครั้งก็ปฏิบัติได้ ทีนี้เราก็มาดูอีกส่วนหนึ่งครับว่าเอาแล้วถ้าในกรณีเงาะที่ได้กล่าวไว้เป็นเงาะต้นใหญ่ทรงพุ่มใหญ่นะครับ เขาไม่มีการ เปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตในเวลานี้เนี่ยเราก็ รอเวลา รอไปจนกระทั่ง ประการที่1ก็คือเงาะสมบูรณ์ใบแก่ยอดตั้ง ปริมาณฝนทิ้งช่วง นะครับมีความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำต่ำเท่าไหร่สำหรับเงาะนั้นแค่ 70% ก็ถือว่าออกดอกได้ดีแล้วครับ ไม่ใช่เหมือนมังคุดมังคุดนั้นต้องถึง 60% เงาะ 70% ทุเรียน 70% ก็ถือว่าออกดอกได้ดีก็ดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราไปใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกเนี่ยเราจะเห็นภาพนะครับว่า เงาะกลุ่มที่1เงาะสาวที่เราคุมใบ กลุ่มที่2คือใบเพสลาดติดแก่ แล้วยอดตั้ง กับกลุ่มที่3คือใบแก่เนี่ย พร้อมเราก็ไปเปิด ประเด็นในเรื่องของการส่งเสริมการออก ตามภาวะที่ ใบเขาพร้อมเป็นหลัก ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เราอาจจะบางสวนอาจจะปฏิบัติพร้อมกันก็แล้วแต่นะครับซึ่งที่ผมแยกให้ประเด็นมันเป็นลักษณะของเทคนิคการใช้ปัจจัยตามภาวะที่ควรใช้และเหมาะสมส่วนบางครั้งเนี่ยเวลาในปฏิบัติจริงมันทำไม่ได้เพราะเงาะในแปลงเนี่ยมันอาจจะมี2กลุ่ม3กลุ่ม เราก็ปฏิบัติควบคู่กันไปทั้งหมด ก็จะเป็นการปฏิบัติได้ทีนี้เรามาดูอีกประเด็นหนึ่งครับว่ากรณีเงาะรุ่นเงาะสาวหรือเงาะใหญ่ก็แล้วแต่ที่มีการแตกใบอ่อนในเวลานี้คือเดือนพฤศจิกายนแตกใบอ่อนแล้ว หรือกำลังแตก เงาะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถแยกออกได้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือ พื้นฐานใบเดิมเขาสมบูรณ์ดีปีที่ผ่านมาไม่ให้ได้ผลผลิตหรือเป็นเงาะที่คุณภาพใบดี ผมอธิบายได้ว่า ใบชุดนี้เนี่ย เขาไม่ต้องใช้ระยะเวลา3เดือนนะครับเขาใช้ระยะเวลาแค่เพียง45วัน ถ้าพื้นฐานใบเดิมดีเขาก็สามารถที่จะต่อดอกได้ ดังนั้น ในกรณีที่บางสวนเนี่ยอาจจะมีเงาะเหล่านี้ อยู่ในสวนเราก็สามารถที่จะใช้สูตรเดียวกันส่งเสริมการออกดอกไปได้เลย 45-60 วัน แตกใบอ่อนแล้วเขามีพื้นฐานใบเดิมดีก็ออกดอกได้ ส่วนกรณีต่อมาในกลุ่มนี้ ที่ต้นสมบูรณ์ไม่ดีพอ หรือ ความสมบูรณ์ของใบเดิมไม่พอ การแตกใบอ่อนเขาจะมากเราก็จะไม่มีการเข้าไปสู่การชักนำให้ออกดอก เพียงแต่เราก็จะปล่อยให้เขา ดูแลบำรุงต่อไปปุ๋ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ปัจจัยที่ใช้บำรุงก็จะเป็น ปุ๋ยทางใบสูตรเสมอ High Power สูตร 15 ไบโอเมอร์สูตร 20 มามิโกรสูตร 21 หรือจะ ในส่วนของทุกๆส่วนนะครับนูเทคบาลานซ์ ปุ๋ยชาลี ที่มีสูตรต่างๆเราก็จะให้บำรุงไปร่วมกับอาหารเสริมครบสูตรครับ คำว่าครบสูตรนั้นก็จะประกอบด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม อย่างเช่นไมโครมิกเอฟเทรสนะครับ ยูทิไลท์หรือปัจจัยชุดอาหารสูตรรวมก็แล้วแต่เราก็จะดำเนินการให้ไป เราจะไม่ไปบังคับหรือไม่ได้ส่งเสริมการออกดอกเราจะให้เขาพัฒนาใบต่อไปจนกระทั่งใบนั้นมีอายุครบเกิน2เดือนแล้วเราก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าคุณภาพใบเขาเพียงพอหรือไม่ถ้ายังไม่ดีเพียงพอเราก็ให้เขาพักในการให้ผลผลิตไปในปีการผลิตนี้นี่คือแนวทางกรณี ที่เราพบว่าในเดือนพฤศจิกายนมีเงาะที่มีผิดพลาดแตกใบอ่อน เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ใน2แนวทางฉะนั้น ก็คือในความหมายผมถ้าเราคิดว่าเราต้องการผลผลิตเราก็ต้องลงทุนทำเป็นเงาะรุ่นหลังพอเงาะนั้นสามารถเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกได้นะครับก็เรียกว่าเมื่อก่อนนี้เงาะที่มีชื่อเสียงคือเงาะทางเขาคิชกูฏคือเงาะกระทิง ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมิถุนาเดือนกรกฎา เราทำได้ครับแต่นั่นหมายความว่าพื้นฐานของต้นเงาะก็จะต้องเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็ มีใบที่มีคุณภาพ ในขณะเดียวกันถ้าเรา จะเอาหลักการตรงนี้มาดูกับในส่วนของลำไย ประเด็นของลำไยนั้นผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าจากฐานข้อมูลณเวลานี้คือวันนี้เป็นวันศุกร์เนี่ยยังไงก็ต้องมีเรื่องของลำไย ลำไยที่ทำสารอยู่ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนธันวาซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับก็แจ้งข่าวสารมายังท่านที่ทำลำไยหรือทำสารในชุดนี้ว่าก็มีราคาเปิดมาเป็นส่วนหนึ่งที่พอจะเป็นเค้าโครงนะครับยังไม่เกิน30 บาทก็อยู่ในระหว่าง 28-29 บาท แต่ว่าในเมื่อเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่อาจจะทำให้ ปัญหาในด้านของการปิดด่านการส่งออกเนี่ยอาจจะคลี่คลายลงบ้างในด้านของความรู้สึก ดังนั้นการที่เราจะทำให้ลำไยของเรานั้นสามารถที่จะนำไปสู่เป้าหมายก็คือ คุณภาพเพื่อการส่งออกเนี่ยมันต้องเข้าใจครับว่า ลำไยผลจะโตได้เนี่ยเขาก็ต้องเป็นลำไยที่มีผลปริมาณที่พอดีกับคุณภาพของใบ ใบเป็นผู้ผลิตพลังงานส่งมาที่ผล ผลจะต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีปริมาณที่ พอกับคุณภาพของใบเพราะฉะนั้นกระบวนการตัดแต่ง เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ผลนั้นมีอัตราที่พอดี กับคุณภาพของใบ เวลาที่เราดำเนินการพ่นปัจจัย คุณภาพของปัจจัยก็จะเข้าไปสู่ช่อผลได้อย่างสม่ำเสมอในการป้องกันกำจัดแมลงในการควบคุมโรคก็จะทำได้อย่างมีผล ยกในส่วนของกรณีผลเมื่อเริ่มยิ่งโตในเดือนที่3เข้าเดือนที่4หลังจากติดผลแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักการที่โดนกระแสลมการเบียดเสียดการเสียดสีก็อาจจะทำให้รูเปิดโดยธรรมชาติมันจะทำให้เกิดบาดแผลเพราะมีบาดแผลเนี่ยเป็นรูเปิดธรรมชาติเชื้อราก็จะเข้าไป เพราะฉะนั้นในการที่ เราทำการพ่นปัจจัยมันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่ถ้าเรามีการตัดแต่งมีการทำทรงผลให้ดีมีความช่องว่างการใช้สารเคมีในการควบคุมโรคหรือแมลงก็จะมีประสิทธิภาพ สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คงเป็นเรื่องของอายุการเก็บเกี่ยวคือประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าลำไยดกมากปริมาณผลมากมีความต่างรุ่น กันในช่ออาจจะเป็น2รุ่น การเก็บเกี่ยวจะยากมากและยิ่งถ้ากรณีที่เป็นสารลำไยเนี่ยเราเก็บเกี่ยวช้ากว่ากำหนด ลักษณะของลำไยก็จะเป็นหัวโหนกอาจจะเป็นเม็ดอาจจะเรื่องงอกภายใน ถ้าไม่เป็นถึงขนาดนั้นเนื้อก็จะเริ่มเหนียว คือจากกรอบหวานมาเป็นเหนียวแสดงว่าคุณภาพภายในใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นในความหมายที่กำลังจะย้ำคือเราจะต้องเก็บเกี่ยวลำไยให้อยู่ภายในเวลาที่กำหนดสำหรับกรณีลำไยทำสารดังนั้นในเรื่องของการใช้ปัจจัยเร่งคุณภาพการสุกแก่ยังมีความจำเป็นการป้องกันโรคครับการควบคุมแมลง อันนั้นเราทำมาแล้ว ในส่วนของคุณภาพ โบรอนเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ผิวของผลเนี่ยมีผิวสีเหลืองทองมีกลิ่นหอมมีรสหวานแคลเซียมเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องการผลแตกผลร่วงนะครับหรือในเพิ่มของการขยายเนื้อเยื่อ รวมถึงป้องกันความเสียหาย สังกะสีก็เป็นเรื่องของกลิ่นเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงมีความจำเป็นในการตกแต่ง อย่างเช่นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค 73 34 หรือ 62 36 ก็จะเป็นผลต่อการเร่งคุณภาพการสุกแก่และความหวานได้ในช่วงสุดท้ายของการเก็บเกี่ยวลำไยครับและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ